ชื่นใจ
อืมคิดถึงหลาน
ลุงโชว์เวลเวล
ไม่ทันละค่ะทุกคนจะให้ลงจากรถแล้วก็ให้รออีฟก่อนแป๊บนึงไม่ทันแล้วดู
ฝากน้องชายคนสุดท้องด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาแบ่งปันรอยยิ้มตามคำสัญญาที่เราให้ไว้เมื่อประมาณแปดเดือนที่แล้วใช่ไหมที่เรามาเยี่ยมกันเนอะแล้วพาคุณลุงมาด้วย
นอกจากเซอร์ไพรส์เรื่องอาหารแล้ววันนี้มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์พี่อีฟตั้งใจทำอะไรบางอย่างให้กับพี่ๆยายๆทุกคนที่นี่ด้วย
ครับ พักทานข้าวก่อนแล้วกันนะครับ
คุณยายทานข้าวจ้า ลุงแจกได้ไหม อ่าเที่ยวนี้ไม่หาบเหรอลุงอ่าทานให้อร่อยนะคะ โอ้โหอร่อยไหมจ้ายายอร่อยไหมคะ โอ้ยายอยากได้ข้าวเหนียวได้ได้เดี๋ยวหนูไปหาให้อ๋ออร่อยใช่ไหมคะ เคี้ยวงุยงุยเลย อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะ
ยายบอกคิดถึงหลาน
เด็กนี้มีแกะตั้งแต่ตอนกี่ขวบแล้ว
กี่ขวบคะบอกคุณยายลูก
สี่ขวบค่ะเออเก่งลูกเก่ง ชื่นใจ
อืมคิดถึงหลาน
ใครยังกินไหวยกมือ
ตั้งใจทำเองตั้งแต่เมื่อคืนเสร็จประมาณตีหนึ่งเพื่อที่อยากให้คุณยายได้กินขนมอบสดๆใหม่ๆเลยนะคะ
คนแรก
ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
มีสิ
ยายหนูทำเองอันนี้
อร่อยมากๆเลยนะคะเนี่ยอร่อยค่ะชิมแล้ว
วันนี้อิ่มแล้วก็อิ่มอีก จ้าลุงนั่งกินก่อนยายตักได้ไหมโอ้คำใหญ่เลย
คุณยายท่านไหนปวดขาปวดข้อบ้างอ่ะหนึ่งสองสามสี่
ยายปวดด้วยไหม อ๋อหนึ่งเม็ดตอนเช้านะจ๊ะยาย
สาวสาวสามคนเตะไกลกว่าลุงผมให้เงินรางวัลหนึ่งพันบาทลุงโชว์เวลเวล
เก้าสิบสี่โอ้โหจิ๊บจิ๊บ
หนึ่งพันบาทอ่ะ
อยากเตะอีก ค่ะวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่เห็นคุณยายยิ้มแล้วก็กินอิ่มแบบนี้นะคะสัญญาไว้ว่าเรามีโอกาสเนาะเดี๋ยวเราจะกลับมาเที่ยวหายายอีกครั้งหนึ่งวันนี้อร่อยไหมคะอาหาร อร่อยก็ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะคะมีความสุขมีรอยยิ้มแบบนี้ตลอดไปอายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับพวกเราไว้พวกเรามาเยี่ยมมาเที่ยวหาแบบนี้บ่อยๆนะคะ
ขอให้อยู่สบายสบายไม่ต้องไปคิดอะไร
โอ้ยคุณยายสวยจังเลยขอบคุณค่ะ
มาเยี่ยมคุณยายอีกนะคะ
สนุกไหมยายสนุก
เพราะเธอนั้นคือ รักที่ห่างไป หันมา เมื่อไร มีเธอกอดไว้ เธอจะเมื่อไร แค่มีเธออยู่
วิวติดหัวหินเลือดกระดูกและไขข้อ